สวัสดีครับ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา แห่งแคว้นสทิงพระ หรือเกาะสทิงพระ อยู่บริเวณรอบทะเลสาบสงขลา ตั้งแต่อำเภอหัวไทรลงมา ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดในเขตจังหวัดสงขลา และพัทลุง บริเวณที่เป็นศูนย์กลางของแคว้น คือบริเวณที่เรียกว่า แผ่นดินบก เริ่มตั้งแต่บ้านระโนด ผ่านอำเภอสทิงพระมายังหัวเขาแดง อำเภอเมืองสงขลา เป็นแหล่งอยู่อาศัยของชนชาวบก ซึ่งเป็นชุมชนโบราณก่อนประวัติศาสตร์ ในสมัยศรีวิชัย เกิดเป็นท่าเรือหลายแห่ง ต่อมามีการสร้างบ้านแปลงเมืองเกิดขึ้น โดยมีเมืองสทิงพระเป็นเมืองท่าและเป็นศูนย์กลางของบ้าน และเมืองในท้องถิ่น มีศาสนสถานทั้งพราหมณ์และพุทธอยู่มากมาย มาตั้งแต่รัชสมัยพระเจ้าปราสาททอง ต่อมาตกอยู่ภายใต้การปกครองของเมืองพัทลุง ที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของทะเลสาบสงขลา การทับถมของโคลนทรายและตะกอนทำให้แผ่นดินงอกเพิ่มออกไป เปลี่ยนสภาพเกาะ ให้กลายเป็นคาบสมุทรที่เรียกกันว่าคาบสมุทรสทิงพระ ปีพุทธศักราช 2437 มีฐานะเป็นอำเภอ ชื่อปะท่า มีอาณาเขตครอบคลุมถึงระโนด ปีพุทธศักราช 2460 เปลี่ยนชื่ออำเภอประท่าเป็นอำเภอจะทิ้งพระ วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2490 ยกฐานะเป็นอำเภอจะทิ้งพระ ปีพุทธศักราช 2504 สมัยนายพจน์ อินทรวิเชียร เป็นนายอำเภอจะทิ้งพระ ทางราชการได้เปลี่ยนชื่อจากจะทิ้งพระเป็นอำเภอสทิงพระจนถึงปัจจุบัน คำว่า สทิงพระ มาจากภาษาของว่า สตึงเปรีย แปลว่า แม่น้ำพระ หรือคลองพระ เมืองสทิงพระเป็นบ้านเมืองเก่าแก่มาแต่ครั้งโบราณกาล มีวัดวาอารามโบราณมากมาย เป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนิกชน มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมาย ทั้งในรูปแบบโบราณสถาน และโบราณวัตถุ วัดจะทิ้งพระเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง เดิมเรียกว่า วัดสทิงพระ แต่ปัจจุบันเพี้ยนมาเป็น วัดจะทิ้งพระ วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1542 ภายในวัดมีโบราณสถาน ซึ่งเป็นศิลปะสมัยศรีวิชัย ได้แก่ เจดีย์พระมหาธาตุ มีความสูง 20 เมตร ฐานกว้าง ด้านละ 17 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางขององค์ระฆัง 6 เมตร ตัวเจดีย์มีลักษณะเป็นรูปโอคว่ำแบบลังกา เป็นศิลปะแบบปาลักษ์สมัยศรีวิชัย อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 15 จิตรกรรมฝาผนังภายในวิหาร มีอายุประมาณ 100 ปี เล่าเรื่องพุทธประวัติ เป็นฝีมือช่างท้องถิ่น 3 คน คือพระครูวิจารณ์ศิลคุณ ชู นายเกลื่อน และนายช่างใบ ที่เขียนภาพด้วยสีขาว เทา ฟ้า เขียว ระบายสีบางๆ แล้วตัดเส้นด้วยสีอ่อน บนพื้นสีเหลืองอ่อน หลายคนเข้าใจว่า สตึงพระ ไทยยืมมาจากเขมร แต่ที่จริงคำนี้เป็นคำขอมที่พูดกันมากว่า 4,000 ปี ผมเขียนคำว่า สตึงพระ ด้วยอักษรขอมมาให้ดู วันนี้เสนอภาษาขอมในภาษาไทยนำมาเล่าให้ฟัง จะนำมาเสนอไปเรื่อยๆ เพราะมีเยอะมาก คนไทยจะได้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงเสียที วันนี้นำเสนอมาเพียงเท่านี้ รอฟังคำต่อไปอีกมากมาย สวัสดีครับ